รอยพระพุทธบาทคู่สมรกตท่ามกลางผืนป่าอันสงบร่มเย็นของจังหวัดปราจีนบุรี มีโบราณสถานที่ชาวบ้านเล่าขานต่อกันมา ว่านี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ที่สุดในแผ่นดินสยาม นั่นคือ รอยพระพุทธบาทคู่ แห่งสระมรกต รอยพระพุทธบาททั้งสอง ถูกสลักลงบนแผ่นศิลาแลงตามธรรมชาติ สันนิษฐานว่าถูกค้นพบในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 14 หรือพันกว่าปีมาแล้ว กลางฝ่าพระบาทปรากฏธรรมจักร อันเป็นสัญลักษณ์แห่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ชาวบ้านเชื่อกัน ที่นี่คือสถานที่ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับรอยไว้ เพื่อให้เป็นมรดกศรัทธาแก่ชนรุ่นหลัง ไม่ไกลจากรอยพระพุทธบาท มีสระมรกต บ่อน้ำโบราณใสสะอาด ชาวบ้านเรียกบ่อน้ำทิพย์ ผู้ใดได้ตักไปบูชา หรือตั้งจิตอธิษฐานด้วยความบริสุทธิ์ จะประสบแต่ความร่มเย็นและสมหวัง บางคนเล่าว่า คืนวันพระเดือนมืด มีแสงสว่างเรืองรอง พวยพุ่งอยู่รอบรอยพระบาทคู่ ชาวบ้านเชื่อกัน เป็นเหล่าเทวดาอารักษ์ที่มารักษาดูแล และสักการะรอยพระบาท ยังมีความเชื่ออีก เมื่อดื่มหรือพรมด้วยน้ำทิพย์โรคภัยได้ทุเลาลง ราวกับปาฏิหาริย์หลักฐานทางโบราณคดีต่างๆที่ค้นพบ ทั้งรอยพระพุทธบาท สมรกต และอโรคยาศาลา ล้วนสะท้อนถึงสถานที่แห่งนี้ เคยเป็นศูนย์กลางความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา และเป็นจุดรวมศรัทธาของผู้คนในอดีตกาล ทุกวันนี้ผู้ที่ได้มาสักการะ ต่างบอกตรงกัน ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ลานหินศักดิ์สิทธิ์ จะเกิดความสงบเย็นในใจอย่างประหลาด ยามก้มลงกราบต่อหน้ารอยพระพุทธบาทคู่ บางคนถึงกับน้ำตาซึม ขนลุกซู่ ราวกับได้สัมผัสพลังเมตตา จากพระพุทธองค์โดยตรง รอยพระพุทธบาทคู่ แห่งสระมรกตจึงไม่ใช่เพียงโบราณสถาน หากแต่เป็นมรดกแห่งศรัทธา เป็นสัญลักษณ์ว่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ได้หยั่งรากลึกบนผืนแผ่นดินไทยมาเนิ่นนาน และยังคงส่องสว่างในหัวใจของผู้ที่ศรัทธา ไม่ว่ารอยพระพุทธบาทนี้ จะเป็นของพระพุทธองค์ หรือว่าเป็นฝีมือมนุษย์สร้างขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ทำให้เราชาวพุทธและผู้ศรัทธา ได้ระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ตราบทุกวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณ